ช่วงเวลานี้ที่ประเทศจีนมีมหกรรมกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวปี 2022 ซึ่งในการจัดโอลิมปิกฤดูหนาวครั้งนี้เป็นอีกครั้งที่มีการใช้หิมะเทียม และที่สำคัญมีการใช้เทคโนโลยีผลิตหิมะที่เน้นความยั่งยืนและเป็นส่วนหนึ่งของการบอกรักความเป็นธรรมชาติ และให้ผู้คนรักสิ่งแวดล้อมกันด้วย สำหรับโอลิมปิกฤดูหนาวปี 2022 ที่ปักกิ่ง ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการใช้หิมะเทียม เพราะหิมะเทียมมีการใช้ครั้งแรกตั้งแต่โอลิมปิกฤดูหนาวปี 1980 ที่เลคเพลซิด นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา และครั้งต่อมาที่มีการใช้หิมะเทียมก็คือโอลิมปิกฤดูหนาวปี 2018 ที่พยองชางในเกาหลีใต้ ซึ่งใครหลายคนอาจจะสับสนชื่อเมืองระหว่างพยองชางกับเปียงยางในเกาหลีเหนือ ซึ่งแท้ที่จริงแล้วทั้งสองเมืองเป็นคนละเมืองและคนละประเทศกัน ทั้งนี้ข้อกำหนดของสหพันธ์สกีนานาชาติหรือ FIS ระบุไว้ว่าหิมะเทียมจำเป็นต้องมีความหนาแน่นและสูงกว่าหิมะทั่วไปหรือหิมะเพื่อการสันทนาการ และต้องมีความสม่ำเสมอเพื่อให้เกิดความแฟร์กับนักกีฬาทุกคน สำหรับหิมะเทียมที่จีนผลิตขึ้นนั้นถือได้ว่ามีการใช้เทคโนโลยีผลิตหิมะ ที่ไม่ต้องง้อธรรมชาติ และหิมะเทียมที่จีนสร้างขึ้นนั้น สามารถนำมาแปรรูปกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ได้น้ำที่เกิดจากหิมะเทียมละลายจะยังสามารถนำไปรีไซเคิลลงในอ่างเก็บน้ำต่างๆได้ โดยสรุปแล้วคือหิมะเทียมได้ประโยชน์2ต่อเป็นอย่างน้อยแน่นอน สำหรับโอลิมปิกฤดูหนาวปี 2022 ยังเป็นโอกาสให้บริษัทในเครือปิโตรไชน่า ซึ่งเป็นผู้ผลิตน้ำมันและก๊าซรายใหญ่ที่สุดของจีน มีส่วนช่วยเสริมเทรนด์รักโลก เทรนด์รักสิ่งแวดล้อมด้วย โดยบริษัทนี้ได้จัดสรรไฮโดรเจนเกือบ 700,000 ตัน ให้แก่การแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาว รวมถึงในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่ผ่านมา โดยในการจัดสรรจ่ายเชื้อเพลิงเหล่านี้ อยู่ในเกณฑ์ที่ทำให้ปลอดภัย มีเสถียรภาพ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมปล่อยคาร์บอนต่ำและมีคุณภาพสูง ซึ่งบริษัทแห่งนี้ผลิตไฮโดรเจนความบริสุทธิ์สูงราว 1,800 ตันต่อปี ทั้งนี้การใช้ก๊าซไฮโดรเจนทำให้มีส่วนในการรักโลกก็เพราะว่าการไปใช้งานไม่ว่าจะใช้งานในรูปแบบไหน จะไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เช่นในอดีตที่ผ่านมาเราใช้ไฮโดรเจนในเรื่องของพลังงานเชื้อเพลิงเอาไปให้ความร้อนกับเรื่องของกระสวยอวกาศหรือในอุตสาหกรรมต่างๆ อันนี้ก็ไม่ได้ก่อให้เกิดมลพิษนั่นเอง และเมื่อนำไปผลิตให้เกิดกระแสไฟฟ้า ซึ่งสิ่งที่ได้ออกมาก็คือน้ำก็จะไม่ก่อให้เกิดมลพิษแต่อย่างใด และสามารถหมุนวนเอากลับไปแยกเป็นไฮโดรเจนใหม่ได้